ครับ สวัสดีครับ ผมชัยรัตน์อรุณโชตินะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนบทเรียนที่สองนะครับของเรื่องหลักการทำงานของ Distance Relay หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะครับ ซึ่งสำหรับบทเรียนที่สองเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณนะครับค่า Impedance แล้วพลอตลงในค่า อาร์ เอ็กซ์ diagram นะครับก็คือเป็นการคำนวณที่ Relay Distance Relay ใช้จริงๆนะครับ ซึ่งสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ diagram ก็คือเราได้ค่า Impedance มาแล้วนะครับจากบทเรียนที่หนึ่งเนี่ยเราก็เอามาพลอตนะครับลงตัว อาร์ เอ็กซ์ diagram นะครับคือกราฟที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือจะประกอบด้วยค่าความต้านทานนะครับแล้วก็ค่าความเหนี่ยวนำของสายส่งนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าถ้าอยู่นอกโซนในโซนสีฟ้าเนี่ยก็คือระบบอยู่ในสภาวะปกตินะครับแต่ถ้าเข้า Impedance เนี่ยเข้ามาอยู่ในโซนสีขาวเมื่อไหร่อยู่ในวงกลมเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่า ค่า Impedance น้อยกว่าค่า Pick up นะครับก็แสดงว่าเกิดเหตุผิดปกติ รีเลย์ก็จะสั่งทริป นะครับค่า Impedance ที่คำนวณได้เนี่ยก็คือสูตรของกฎของโอห์มที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือค่า แซด เอฟ นะครับก็คือค่า Impedance จุดเกิดเหตุนะครับเท่ากับ V หารด้วย I นะครับซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็จะคือค่า R ก็คือค่าความต้านทานนะครับบวก เจ เอ็กซ์ ก็คือค่าความเหนี่ยวนำของสายส่งนะครับซึ่งเมื่อเรารู้แล้วว่า อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าค่า Impedance เนี่ยอยู่ในวงกลมเนี่ยแสดงว่า ค่า เจ็ดการลัดวงจรในสายส่งนะครับแต่ถ้า Impedance เนี่ยอยู่นอกวงกลมนะครับก็แสดงว่าอยู่นอกโซนการทำงานนะครับก็คือรีเลย์จะไม่ทำงานก็คือสั่งบล็อก นะครับไม่มีการทำงาน นะครับซึ่งการทำงานของ Distance Relay เนี่ยก็จะเป็นแบบทันทีทันใดนะครับไม่มีการหน่วงเวลานะครับคือถ้าค่า Impedance น้อยกว่าค่า setting เมื่อไหร่เนี่ย จะสั่งทริปเลยนะครับก็แสดงว่าอย่างที่เห็นนะครับจะไม่มีการหน่วงเวลาคือ Impedance อยู่ในโซนเมื่อไหร่สั่งทริปเลยนะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของ Distance Relay เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือเป็นการทำงานด้วยความเร็วสูงนะครับพารามิเตอร์ที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยก็จะมีอยู่สามค่านะครับก็คือ แรงดันไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าและก็มุมระหว่างเฟสนะครับซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยหลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วเนี่ยเราจะมาพลอตบน อาร์ เอ็กซ์ diagram นะครับ สำหรับ Impedance ที่รีเลย์มองเห็นนะครับ ซึ่งแรงดันกระแสและก็มุมระหว่างเฟสเนี่ย ก็จะได้ตามรูปนะครับวงจรง่ายๆนะครับว่ารีเลย์มองเห็นยังไงอันนี้คือรีเลย์นะครับก็จะใช้ นะครับค่าแรงดันไฟฟ้าก็คือจากค่า พี ที นะครับหรือ potential transformer หรือหม้อแปลงแรงดันนะครับ แล้วก็ ซี ที นะครับซึ่งเอามาคำนวณค่า มุมระหว่างเฟสด้วยนะครับ ก็จะได้ค่า Impedance ที่รีเลย์มองเห็นนะครับ ซึ่งซึ่งรีเลย์เนี่ยมันไม่ได้มองเห็นค่า Impedance ของสายส่งตรงๆนะครับ ก็คือมันมองผ่านเครื่องวัด นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าลักษณะการทำงานของ Distance Relay เนี่ยก็คือไม่ได้มองเห็นค่า Impedance โดยตรงนะครับ แต่ผ่าน อุปกรณ์เครื่องวัดต่างๆนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าค่ารีเลย์ที่มองเห็นเนี่ยค่า Impedance ที่รีเลย์มองเห็นเนี่ยมันเห็นยังไงนะครับ ก็จากสูตรนะครับก็คือค่า Z นะครับหรือค่า Impedance ด้าน primary เนี่ยก็คือ ก็คือแรงแรงดันหารด้วยกระแสนะครับ แต่สำหรับส่วนด้าน secondary เนี่ย ก็คือตามสูตรเหมือนกันนะครับ ก็คือด้าน แรงดันหารด้วยกระแสเหมือนกัน แต่เป็นการแปลงนะครับผ่าน ซี ที แล้วก็ พี ที ratio นะครับ ก็จะได้สูตรตามนี้ออกมานะครับ ซึ่ง ซี ที ratio เนี่ยก็จะเท่ากับ กระแสด้าน primary ส่วนหารด้วยกระแสด้าน secondary นะครับ แล้วก็ วี ที ratio ก็คือค่าแรงดันด้าน primary หารด้วย แรงดันด้าน secondary นะครับ ก็คือใช้สูตรนี้ในการคำนวณค่า impedance ที่รีเลย์มองเห็นได้เลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ สาม กันนะครับ ก็คือเราจะสมมุตินะครับว่าเราจะปรับตั้งค่าโซนหนึ่งของ distance relay นะครับ ให้ทำงานที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเราจะให้ค่า ซี ที ratio มา ห้าร้อยทับห้านะครับ พี ที ratio ให้มา สองหมื่นทับหกสิบเก้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ impedance ของสายส่งเนี่ย C บวก J สามสิบ โอห์มนะครับ ซึ่งเราจากสูตรเมื่อกี้นะครับ เราจะได้คำนวณได้ว่าค่า เอ็น ไอ หรือค่า ซี ที ratio เนี่ยก็คือ ห้าร้อยหารห้านะครับ คือ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ พี ที ratio เนี่ยก็คือ สองหมื่น หาร หกสิบเก้าจุดสาม ก็คือได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปดจุดหก นะครับ ซึ่งเราจะได้ เอ็น ไอ ส่วน เอ็น อี นะครับ ร้อยหาร สองร้อยแปดสิบแปดจุดหก เนี่ยก็จะได้ ศูนย์จุดสามสี่หกห้า นะครับ ซึ่งค่า impedance ที่เราเห็นที่เราบอกไปเมื่อครู่ก็คือค่าสายส่งก็คือ C บวก J สามสิบ นะครับ เมื่อคูณ ศูนย์จุดสามสี่หกห้า เข้าไปเนี่ยก็จะได้ค่า impedance นะครับของสายส่งด้าน secondary นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามแปดหก บวกด้วย สิบจุดสามเก้าห้า J นะครับ ซึ่งเราเซตไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือศูนย์คูณ ศูนย์จุดแปดห้า เข้าไปเนี่ย เราจะได้ค่า impedance pick up นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด บวกด้วย J แปดจุดแปดสี่ โอห์มนะครับ อันนี้คือค่ารีเลย์ที่มองเห็น นะครับ ซึ่งค่า Impedance ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ เราจะมาพอตบน R กับ X ก็คือ อาร์ เอ็กซ์ diagram เนี่ยก็คือเอามาพอตในจุดนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นวงกลมที่เราเห็นอยู่นะครับว่ามันอยู่ยังไงนะคือค่า Impedance ที่เราเซตเนี่ยก็คืออยู่ในวงนี้นะครับ ซึ่งสายส่งเนี่ยเวลามองเนี่ยมันก็จะอยู่ Impedance อยู่นอกโซนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่ามีการลัดวงจรก็คือค่า Impedance มันน้อยลง มันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ในโซนนี้นะครับรีเลย์ก็มองเห็นก็จะสั่งเบรกเกอร์ทริปนะครับนะครับ จากรูปเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ด้านฝั่งขวานะครับ ที่เราเห็นอันนี้นะครับก็คือ ก็คือถ้าด้านฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นกำลังไฟฟ้านะครับ ไหลเข้าสายส่งนะครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไหลเข้า busbar นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งขวาเนี่ยไหลเข้าลายนะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยไหลเข้า bus นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นฝั่งบนนะครับ ค่าตัวประกอบกำลังหรือค่า power factor เนี่ยจะเป็นแบบล้าหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัวประกอบกำลังหรือ power factor แบบนำหน้านะครับ อย่างที่เห็นกันอยู่นะครับ ก็คืออันนี้เป็น power lagging นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น power leading นะครับ ซึ่งการทำงานของ distance relay เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ โซนนะครับ เพื่อเพื่อเป็นทั้งด้าน primary นะครับ แล้วก็เป็น backup ให้กับสายส่งส่วนอื่น ๆ ด้วยนะครับ ก็คือเราจะแบ่งเป็นโซนนะครับ ซึ่งในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเนี่ยก็นิยมการแบ่งโซนของ distance relay เนี่ยออกเป็นประมาณ สี่ โซนนะครับ โดยปกตินะครับ ก็คือโซนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับของสายส่งก็คือตัวที่เป็นสีฟ้านี่นะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะเซตไว้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสายส่งนะครับ แล้วก็ให้ reclose ได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนโซนสองเนี่ยก็จะเป็นป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ของสายส่งนะครับ section นี้นะครับ แล้วก็บวกอีก ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของสายส่ง section ถัดไปที่สั้นที่สุดนะครับ ก็คือสังเกตได้ว่าอันนี้สั้นกว่าก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ section นี้นะครับ แล้วก็โซนสามนะครับ ป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ของสายส่งช่วงนี้นะครับ แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของสายส่งที่ยาวที่สุดก็คือโซนสีส้มนี้นะครับ ก็จะเลยออกไปนะครับ ก็คือ แล้วก็โซนสี่ โซนสี่เนี่ยจะเป็นการมองย้อนหลังตัวรีเลย์เองนะครับ ก็คือมองย้อนไปที่ bus นะครับ เป็นการป้องกัน bus อีกที ก็คือจะสังเกตได้ว่าโซนสอง โซนสาม โซนสี่เนี่ยจะ trip lockout เลยนะครับ เพราะถือว่าเป็น backup protection นะครับสำหรับสายส่ง นะครับ แล้วก็เราเรามาดู การ coordination ด้านเวลานะครับว่า distance relay เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ก็คือโซนหนึ่งเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าทำงานทันทีทันใดนะครับ แล้วก็ trip reclose ได้หนึ่งครั้ง นะครับสำหรับโซนสองเนี่ย ก็คือจะทำงานหน่วงเวลาไว้ ศูนย์จุดสาม sec หรือ สามร้อย millisec นะครับ ก็คือหลังจากนั้นถ้ารีเลย์ต้นทางไม่ทิป ตัวนี้ก็จะทิปแทนนะครับสำหรับโซนสามเนี่ยก็จะแบ่ง ก็จะหน่วงเวลาไว้ ศูนย์จุดหก sec นะครับ แล้วก็ trip lockout เลยเหมือนกันนะครับ โซนสี่ก็จะ ศูนย์จุดหก sec เหมือนกัน นะครับ ครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เราก็ได้รู้กันแล้วว่าการคำนวณค่า Impedance ที่รีเลย์มองเห็นเนี่ย เราคำนวณได้ยังไง แล้วก็รีเลย์ มองเห็นค่า Impedance ของสายส่งได้อย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าการแบ่งโซนนะครับ การป้องกันของ Distance Relay เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้จัก Distance Relay มากขึ้นนะครับ ยังไงก็ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับบทเรียนที่สามสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ